สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 22 มกราคม 2567 นะครับผลฟุตบอลเอเชียนคัพคู่แรกไทยเสมอโอมาน 0-0 และผลคู่ที่ 2 ซาอุดิอาระเบีย ชนะคีร์กิสถาน 2-0 ส่งผลให้กลุ่มนี้นะครับซาอุดิอาระเบียมีอยู่ 6 คะแนนนะครับ ไทยอยู่อันดับ 2 ครับมี 4 คะแนน และอันดับ 3 เป็นโอมานมี 1 คะแนน อันดับสุดท้ายนะครับเป็นคีร์กิสถานมีอยู่ 0 คะแนนนะครับ ทั้ง 4 ทีมยังมีลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับในการเข้ารอบนะครับ โดยเฉพาะทีมชาติไทยเนี่ยต้องไปเจอกับซาอุดีอาระเบียนะครับ แต่ต้องชนะ ถ้าชนะซาอุดีอาระเบียได้ไทยเป็นแชมป์กลุ่มทันทีนะครับ ถ้าเสมอทีมชาติไทยจะมี 5 คะแนนก็จะเป็นอันดับ 2 นะครับท่านผู้ชม ส่วนโอมานนะครับ ถ้าชนะคีร์กิสถานได้โอมานก็จะเข้ารอบเหมือนกันครับ ส่วนคีร์กิสถานนะครับที่จะพบกับโอมานนัดสุดท้าย ขอแค่ชนะนะครับ ก็ได้ลุ้นอันดับ 3 ที่ดีที่สุด 1 ใน 4 นะครับ ต้องไปลุ้นในกลุ่มอื่นนะครับท่านผู้ชม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผลฟุตบอลเอเชียนคัพถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ